Butters. Butters? It makes me wanna... Dude!
ก็คนนิจิวะนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง South Park ตอนที่มีชื่อว่า The Ungroundable นะครับถ้าความเข้าใจผมก็น่าจะแปลว่าไม่สามารถกักบริเวณได้นะครับเนื้อหาในตอนนี้นะครับก็จะได้รู้นะครับว่า God หรือว่าแวมไพร์นะครับใครมันแน่กว่ากันนะครับก็โอเคครับมาเริ่มกันที่ fan art ก่อนนะครับมีถึง สิบสี่ คนเลยนะครับก็ใครที่ไม่ได้อยากดู fan art ก็ข้ามไปนะครับคนแรกนะครับคุณขนมเคนะครับส่งมาเป็นครั้งที่สองนะครับก็เป็นภาพผมคู่กับสแตนนะครับสแตนเหมือนจะเมาเล็กน้อยนะครับน้ำลายยืดก็โอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณขนมไปที่คนต่อไปเลยนะครับคนต่อไปนะครับก็ขาประจำนะครับคุณวานพงศ์นะครับก็คราวนี้มาเป็นไฟล์จิ๊บนะครับก็น่ารักดีนะครับเป็นมือคนจริงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณวรรณพงศ์คนต่อมานะครับคุณละวีวุฒานิสานิหรือเปล่านะครับอ่านไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เป็นภาพมาจากเกมอะไรสักเกมหนึ่งนะครับแต่ก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณโสภาสิริพัฒน์วิโรจน์นะครับดูเหมือนว่าเอริกจะมาแต่หัวนะครับก็เป็นภาพวาดมือใส่กระดาษมาให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณลีโน่หนึ่งสี่เก้าสามนะครับก็มาในรูปแบบตัวผมเหลือแต่กระดูกนะครับมันทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนเก่าๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณลีโน่คนต่อมานะครับคุณเทลอิงเอ็นเจนะครับส่งมาเป็นครั้งที่หกนะครับก็คราวนี้มาในรูปแบบภาพสีน้ำนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณมีชื่อเอยนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับก็เป็นภาพที่สวยดีนะครับหน้าตาตัวละครมันทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนของพวก Cartoon Network อะไรประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับไปที่คนต่อไปนะครับคุณสอนเทพนะครับก็ตอนผมเห็นภาพนี้ผมก็นึกถึงตัวละครในเรื่อง The Hollow นะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณสอนเทพคนต่อไปนะครับคุณแคทบัตหนึ่งแปดนะครับก็คราวนี้เป็นงานวาดในกระดาษนะครับก็เป็นรูปผมอุ้มแมวด้วยสีหน้าตกใจนะครับก็ขอบคุณนะครับไปที่คนต่อไปเลยนะครับคุณไทซ่านะครับตอนผมมองดูภาพนี้ครั้งแรกนะครับมันก็ทำให้ผมนึกถึงตัวต่อเลโก้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณอันเดอะแคทไทยนะครับก็เป็นขาประจำนะครับก็คราวนี้มาในรูปแบบเป็นกระต่ายหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณคุมาสกิมายุนะครับก็เป็นรูปอวตารของผมยืนตรงนะครับก็ถือว่าคมดีนะครับภาพนี้ก็สวยมากครับขอบคุณมากนะครับคุณมายุคนต่อมานะครับคุณคิวตี้แครอทนะครับก็มีชื่อนะครับ Spirit King KropKup นะครับก็เหมือนกับการ์ดเกมอะไรประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อไปนะครับคุณอยากกระโดดถีบหน้าแฟนเธอนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่ง fan art เข้ามานะครับคุณอยากถีบหน้าแฟนเพื่อนนะครับคนสุดท้ายนะครับคุณคุระเดอะเมมโมรี่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเป็นภาพที่ดูเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับก็โอเคครับใครอยากส่งก็ส่งมาได้นะครับผมทิ้งอีเมลไว้ในคำอธิบายนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับที่โรงเรียน South Park ตอนนี้นะครับเด็กๆกำลังเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กันนะครับแต่เหมือนว่าทุกคนจะเล่นเกมกันหมดเลยนะครับคนที่สอนวิชานี้ก็คือมิสเตอร์แม็กกี้นะครับแต่เหมือนว่ามิสเตอร์แม็กกี้แกจะไม่รู้วิธีใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ระหว่างที่เล่นเกมกันนะครับเอริกก็ถามนะครับใครยิงกูวะเบเบ้ก็หันมา fuck you ใส่นะครับระหว่างนั้นนะครับมิสเตอร์แม็กกี้นะครับเหมือนจะมาถึงทางตันแล้วนะครับไม่รู้จะสอนต่อยังไงนะครับแกก็เลยบอกว่าแกจะไปหาคำอธิบายเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับระหว่างนั้นก็ให้นักเรียนหัดใช้เครื่องคิดเลขในคอมพิวเตอร์ต่อไปนะครับแต่เหมือนจะไม่มีใครสนใจนะครับระหว่างนั้นนะครับบัตเตอร์ก็วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่ามีเรื่องสำคัญนะครับตอนนี้เขาเจอแวมไพร์อยู่ในโรงเรียนนะครับก็แน่นอนครับทุกคนบอกมันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับแต่ว่าบัตเตอร์ยังไม่หยุดเซ้าซี้นะครับเอริกนะครับด้วยความรำคาญนะครับก็เลยบอกบัตเตอร์ว่าไปหาข้อมูลมาให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันก่อนจะออกจากห้องนะครับบัตเตอร์ก็ได้สั่งลาเพื่อนๆนะครับบอกว่าถ้าเขาไม่กลับมานะครับฝากไปบอกแม่เขาด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับหลังจากนั้นนะครับบัตเตอร์ก็ไปที่โรงพละนะครับได้ไปแอบหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกแวมไพร์นะครับเหมือนพวกแวมไพร์กำลังจะดื่มเลือดกันพอดีนะครับแต่ไอ้เลือดที่ว่านี่ก็แค่น้ำมะเขือเทศนะครับแถมตอนแรกยังคุยกันนะครับบอกว่าจะเอาที่นี่เป็นฐานนะครับแล้วก็เหมือนว่าแวมไพร์คนหนึ่งนะครับบอกว่านั่นมันสุดยอดมากโคตรเจ๋งเลยไมค์ก็ตอบกลับนะครับบอกว่าอย่ามาเรียกกูว่าไมค์ตอนนี้กูชื่อแวมเพียวแล้วก็ใครที่อยากรู้นะครับว่าชื่อจริงไอหัวหน้าแวมไพร์ชื่ออะไรก็ได้รู้กันแล้วนะครับสรุปเขาก็ชื่อไมค์นะครับส่วนบัตเตอร์นะครับเหมือนจะตื่นเต้นไปหน่อยนะครับกดอัดเทปอยู่นะครับไปกดผิดนะครับไปเปิดสิ่งที่อัดเอาไว้นะครับเป็นตอนเขาร้องเพลงเอาไว้นะครับพอบัตเตอร์รู้ตัวอีกทีนะครับพวกแวมไพร์ก็มายืนอยู่รอบตัวเขานะครับทำให้เขายิ่งตกใจไปใหญ่นะครับไมค์ก็ถามนะครับว่ามึงมาทำอะไรเนี่ยบัตเตอร์นะครับก็รีบวิ่งออกมาแล้วก็ชักไม้กางเขนนะครับแล้วก็บอกว่าถอยไปนะครับแล้วก็ได้พูดประโยคดังจากหนังในตำนานนะครับบอกว่าพลังของพระคริสต์นะครับจะขับไล่เจ้านะครับซึ่งมาจากหนังเรื่อง Exorcist นะครับซึ่งเป็นประโยคที่ฮาเหมือนกันนะครับพอบัตเตอร์เอามาพูดนะครับหลังจากนั้นนะครับบัตเตอร์ก็ฉวยโอกาสวิ่งหนีออกมานะครับฉากก็ตัดมาที่โถงทางเดินนะครับซึ่งเกิดการปะทะคารมกันเล็กน้อยนะครับระหว่างแวมไพร์กับก็อตนะครับพีทก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกว่าอยู่ๆพวกจัสตินและก็บิทนี่อยากมาเป็นเหมือนพวกเราเราคิดว่ามันคงเจ๋งดีถ้าแต่งตัวตามพวกเราว่างั้นไมค์ก็ตอบกลับนะครับบอกว่าที่เขาแต่งตัวแบบนี้นะครับเขาแต่งตัวตามความรู้สึกนะครับเพื่อสรรเสริญ dark side นะครับหรือว่าด้านมืดนั่นแหละครับไมเคิลก็ได้ถามนะครับว่ามึงคือไมค์หรือเปล่าวะไมค์ก็บอกนะครับว่ากูไม่ได้ชื่อไมค์กูชื่อแวมเพียวนะครับตอนนี้แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับพวกแวมไพร์ก็บอกนะครับว่าดีไม่ดีพวกกู dark กว่ามึงอีกพีทก็บอกนะครับว่าพวกมึงไม่ดูดบุหรี่ซะด้วยซ้ำพวกแวมไพร์ก็ตอบกลับนะครับบอกว่าดูดบุหรี่มันแย่ต่อตัวมึงเองนะเว้ยทำให้พีทนะครับถึงกับส่ายหัวเลยนะครับพวกแวมไพร์ก็บอกนะครับว่าพวกก็อตนี่ให้แต่พลังด้านลบเขานะครับเขาขอพาความมืดของเขาไปที่อื่นดีกว่านะครับพีทก็บอกนะครับว่าก็ได้ว่าท่านเขาตุ๊ดตามใจมึงเลยไปได้แล้วพวกแวมไพร์ก็มองหน้าแบบงงๆแล้วก็เดินจากไปนะครับแล้วก็ตัดมาที่บัตเตอร์ตอนนี้นะครับที่กำลังโดนพ่อด่าอยู่นะครับเพราะว่าเขาจัดของในตู้ผิดนะครับเพราะบ้านบัตเตอร์นะครับต้องจัดของเรียงตามตัวอักษรนะครับพอบัตเตอร์จัดของผิดนะครับพ่อเขาก็เลยกินนมแล้วอยู่ๆแม่งมีอย่างอื่นใส่เข้ามาด้วยนะครับบัตเตอร์ก็ขอโทษพ่อนะครับบอกว่าช่วงนี้เขากำลังหมกมุ่นกับเรื่องอื่นอยู่นะครับพ่อบัตเตอร์ก็ได้ถามนะครับบอกว่าอะไรทำให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันได้นะครับตอนแรกผมก็คิดว่าบัตเตอร์จะตอบว่าความรักนะครับแต่สุดท้ายนะครับบัตเตอร์บอกว่าคือการจัดตู้กับข้าวให้เป็นระเบียบนะครับแล้วก็เหมือนว่าพ่อบัตเตอร์จะเหวี่ยงใส่บัตเตอร์มากไปหน่อยนะครับพังตู้กับข้าวนะครับแล้วก็สั่งให้บัตเตอร์จัดใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะครับบัตเตอร์ก็บอกว่าได้ครับแต่ว่าพ่อต้องฟังผมเรื่องนี้นะเด็กที่โรงเรียนเริ่มเปลี่ยนไปนะแต่ว่าพ่อบัตเตอร์ฟังไม่ทันจบนะครับก็บอกว่ามึงต้องทำตอนนี้หรือว่ามึงจะโดนกักบริเวณ สุดท้ายนะครับก็ไม่มีใครฟังบัตเตอร์นะครับบัตเตอร์ก็ได้แต่เซ็งแล้วก็จัดของไปด้วยนะครับแล้วก็ได้บ่นนะครับบอกว่าแวมไพร์แม่งจะทำอะไรก็ได้ตามใจนะครับแล้วสีหน้าของบัตเตอร์นะครับก็เหมือนว่าเขาจะได้แผนอะไรบางอย่างนะครับมาที่โรงเรียนในวันใหม่นะครับบัตเตอร์นะครับเดินถือไม้กางเขนเข้ามาหากลุ่มแวมไพร์นะครับแล้วก็ได้วางลงกับพื้นนะครับแล้วบัตเตอร์นะครับก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกว่าสิ่งมีชีวิตยามค่ำคืนเอ่ยข้าขอเข้าร่วมกับเจ้าด้วยแล้วก็พูดจาเหมือนกับถอดมาจากหนังสือนิยายสมัยก่อนนะครับพวกแวมไพร์ก็บอกว่าฮะสุดท้ายบัตเตอร์ก็พูดคำง่ายๆนะครับบอกว่าฉันอยากเป็นแวมไพร์หลังจากนั้นนะครับไมค์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปคิดดูนะครับบัตเตอร์นะครับด้วยความที่อยากเป็นแวมไพร์นะครับก็เลยเอาใจนะครับเขาสั่งให้ไปซื้อของนะครับซื้อน้ำซื้อขนมนะครับก็ไปนะครับถูกหลอกใช้อีกแล้วนะครับบัตเตอร์ตัดมาที่พวก God บ้างนะครับตอนนี้ที่ลูกฟุตบอลลอยมาตรงหน้าพีทนะครับพวกเด็กที่เตะฟุตบอลนะครับก็ถามนะครับลูกฟุตบอลไปไหนแล้วนะครับแล้วก็คนที่เล่นฟุตบอลนะครับก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกนั่นไงอยู่ตรงพวกเด็กแต่งตัวเป็นแวมไพร์ไงพีทที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็โมโหนะครับบอกว่ากูไม่ใช่พวกแวมไพร์เว้ยกูเป็นพวก God เด็กที่มาเก็บลูกบอลนะครับก็ได้ตอบกลับนะครับบอกว่าแล้วแต่มึงเลยเดคิวล่าทำไมไม่เปลี่ยนเป็นค้างคาวอะไรแบบนั้นแล้ววะหลังจากนั้นนะครับพวกเด็กก็ก็ช็อกกันนะครับไมเคิลก็บอกว่าโคตรอ่อนเลยว่ะดูเหมือนว่าพวกเขาตอนนี้จะถูกมองว่าเป็นเด็กแวมไพร์ซะแล้วนะครับตัดมาทางด้านบัตเตอร์นะครับที่ตอนนี้เหมือนว่าไมค์นะครับจะต้อนรับให้บัตเตอร์เป็นแวมไพร์แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าบัตเตอร์พร้อมแล้วนะครับสุดท้ายนะครับก็พาเข้าไปในห้างซะงั้นครับพาไปร้านขายเสื้อผ้าที่ออกแนวเหมือนกับร้านขายเสื้อผ้าของ emo punk อะไรประมาณนั้นแหละครับบัตเตอร์นะครับก็ทำสีหน้าเหมือนกับตกใจเล็กน้อยนะครับโดนเปลี่ยนสเปรย์ฉีดผมนะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับแล้วก็กินน้ำมะเขือเทศนะครับสุดท้ายนะครับตอนนี้บัตเตอร์ก็เป็นแวมไพร์แล้วนะครับแล้วก็ได้หัวเราะแบบชั่วร้ายนะครับหลังจากนั้นนะครับบัตเตอร์ก็กลับมาที่บ้านนะครับพอเข้าบ้านมานะครับพ่อบัตเตอร์ก็ถามเลยนะครับว่ารู้ไหมว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วแม่บัตเตอร์ก็ถามนะครับว่าลูกไปทำอะไรกับผมลูกนะบัตเตอร์ก็ทำเดินเมินไม่สนใจนะครับพ่อบัตเตอร์ก็บอกนะครับว่าพ่อกำลังคุยกับลูกอยู่นะเว้ยอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยบัตเตอร์ก็ตอบกลับด้วยสีหน้าที่แบบมั่นใจนะครับบอกว่าผมไม่ต้องตอบอะไรอธิบายอะไรพ่ออีกต่อไปแล้วนะครับพ่อบัตเตอร์ก็บอกว่าแค่นั้นแหละลูกถูกกักบริเวณสองอาทิตย์บัตเตอร์ก็ตอบกลับนะครับบอกว่าตอนนี้ผมไม่มีทั้งชีวิตและก็ไม่มีทั้งความตายพ่อกักบริเวณผมไม่ได้อีกแล้วพ่อบัตเตอร์ก็ตอบกลับนะครับบอกไม่รู้มึงโดนตัวไหนมานะแต่ว่าระหว่างยังพูดไม่จบนะครับบัตเตอร์ก็แห่ใส่นะครับพ่อกับแม่บัตเตอร์ถึงกับช็อกเลยนะครับพอเห็นพ่อแม่ช็อกนะครับบัตเตอร์ก็แห่แห่ใส่ต่อรัวๆครับคือผมดูอย่างกับลูกแมวขู่ใส่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัดมาที่วันใหม่นะครับที่พวกเด็ก God นะครับถูกเชิญมาหาอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใหญ่เข้าใจผิดนะครับว่าพวก God เป็นพวกแวมไพร์นะครับก็ได้มาพูดถึงเรื่องพวกแวมไพร์มันเริ่มเยอะเกินไปนะครับเริ่มจะรับมือไม่ไหวนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันอาจทำให้นักเรียนไขว้เขวหรือว่าหมกมุ่นได้นะครับระหว่างนั้นนะครับมิสเตอร์แม็กกี้ก็พาไมค์เข้ามาพอดีนะครับอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าฉันกำลังอธิบายเรื่องนี้ให้เพื่อนเธอเข้าใจอยู่พอดีเลยไมเคิลก็บอกนะครับว่ามันไม่ใช่เพื่อนผมไมค์ก็บอกนะครับว่าไม่ต้องกังวลครับอาจารย์ใหญ่ผมกำลังอธิบายให้แวมไพร์เด็กเข้าใจอยู่นะครับว่าแวมไพร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็เหมือนว่าไมค์จะพูดเอาใจอาจารย์ใหญ่ได้นะครับส่วนพวก God Kid ก็ออกมาจากห้องอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็จุดบุหรี่ดูดกันนะครับคือแม่งดูดบุหรี่ในโรงเรียนยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ดูดหน้าห้องอาจารย์ใหญ่นี่ถือว่า มึงสุดยอดมากครับหลังจากนั้นนะครับพวก God Kid ก็เหมือนกับยอมแพ้แล้วนะครับกลับไปแต่งตัวเหมือนเด็กปกตินะครับซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับมาดสี่คนนี้แต่งตัวแบบนี้นะครับพีทก็ได้พูดขึ้นนะครับอย่างน้อยเราแต่งตัวแบบนี้ก็ไม่มีใครว่าเราเป็นพวกเด็กแวมไพร์แล้วเราวะระหว่างนั้นนะครับลูกฟุตบอลก็ลอยมานะครับแล้วนักฟุตบอลก็พูดเหมือนตอนแรกนะครับบอกลูกฟุตบอลไปไหนแล้วแต่ว่าคราวนี้นะครับนักฟุตบอลบอกว่านั่นไงมันลอยไปตรงที่มีอีอ้วนแล้วก็ไอ้จมูกใหญ่แล้วก็ไอ้คนแคะแล้วก็ไอ้หน้าหลุมสิวนะครับไมเคิลก็ได้บอกนะครับว่านี่เรากลับมาจุดนี้อีกแล้วเหรอพีทก็บอกว่าเราไปเอาเสื้อผ้าเรากลับมาเถอะหลังจากนั้นนะครับฉากก็ตัดมาที่บ้านเอริกนะครับตอนนี้เอริกก็กำลังนอนอยู่บนเตียงนะครับบัตเตอร์ก็ได้แอบปีนเข้ามาทางหน้าต่างนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเขาไม่สามารถอยู่รอดด้วยอาหารของมนุษย์อีกแล้วนะครับทำให้เขาต้องเลือกเหยื่อนะครับเหยื่อที่เขาเลือกก็คือเอริกนะครับก็คือแม่งถ้าบัตเตอร์จะเลือกฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับเขาเลือกฆ่าเอริกนะครับหลังจากนั้นนะครับบัตเตอร์ก็เดินเข้าไปที่เตียงนะครับก็เหมือนตอนแรกเขาจะไม่รู้วิธีทำนะครับแต่สุดท้ายเขาก็เลือกตัดสินใจกัดไปที่คอเอริกนะครับดูดคอดูดคอเอริกอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับเอริกก็เหมือนจะเริ่มตื่นนะครับแล้วก็บอกบัตเตอร์เหรอบัตเตอร์ก็ยังไม่หยุดดูดนะครับหลังจากนั้นเอริกก็ตื่นขึ้นนะครับพอเอริกตื่นนะครับบัตเตอร์ก็ลงมาจากเตียงนะครับแล้วก็บอกว่าเขาทำไม่ได้นะครับเอริกก็ได้บอกนะครับว่าแม่งโคตรสกปรกเลยน้ำลายมึงแม่งเต็มคอกูหมดเลยเอริกก็เรียกแม่นะครับแล้วก็บอกว่าบัตเตอร์มาดูดคอเขานะครับทางด้านบัตเตอร์นะครับก็ได้พูดนะครับว่าเขาหิวเหลือเกินนะครับแต่เขาจำความรู้สึกตอนกินเลือดครั้งแรกได้นะครับว่ามันรู้สึกฝาดๆนะครับมันทำให้เขารู้สึกเหมือนจะ <laughs> บัตเตอร์ก็ได้อ้วกออกมานะครับเอริกก็ช็อกนะครับระหว่างนั้นแม่เอริกก็เข้ามานะครับบัตเตอร์ก็แห่ใส่ไปทีนึงนะครับแล้วบัตเตอร์ก็หนีกลับไปทางหน้าต่างนะครับตอนกระโดดลงไปนะครับเหมือนกับบัตเตอร์จะกระโดดพลาดหรือยังไงนี่นะครับมีเสียงร้องออกมานะครับแม่เอริกก็ได้ถามเอริกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเอริกก็บอกนะครับว่าสรุปแล้วบัตเตอร์เป็นเกย์นะครับแล้วก็บัตเตอร์แม่งสับสนเรื่องเพศแล้วก็แถมอ้วกใส่พื้นไว้ด้วยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแม่เอริกก็ช็อกเลยนะครับทางด้าน God Kid นะครับแอนเดียนะครับได้เสนอแผนกำจัดพวกแวมไพร์นะครับเธอบอกไว้ว่าถ้าเราจะกำจัดแวมไพร์นะครับเราต้องฆ่าตัวหัวหน้ามันนะครับสุดท้ายนะครับพวกเด็ก God Kid ไปอุ้มไม้มาใส่ท้ายรถเฉยครับคือแม่งความโหดถ้าให้เทียบกันแวมไพร์กับ God Kid นะครับ God Kid แม่งโหดกว่าเยอะครับหลังจากนั้นพวก God Kid ก็จอดรถนะครับแล้วก็เปิดท้ายรถนะครับคิดว่าจะทำยังไงดีกับไม้นะครับไม้ก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกว่ากูไม่ใช่แวมไพร์นะเว้ยกูไม่ใช่แวมไพร์ไมเคิลนะครับก็เอาหูยื่นเข้าไปฟังนะครับบอกว่าอ๋อมึงไม่ใช่แวมไพร์เหรอโคตรช็อกเลยว่ะสุดท้ายนะครับ God Kid ก็ตัดสินใจเอาไม้ไปทิ้งที่เมืองสกอตเวลนะครับตัดมาทางด้านบัตเตอร์นะครับเหมือนว่าตอนนี้พ่อแม่บัตเตอร์จะรู้แล้วนะครับเรื่องที่บัตเตอร์ไปทำอะไรบ้านเอริกนะครับหลังจากนั้นพ่อบัตเตอร์ก็เข้าไปในห้องนะครับแล้วก็ถามบัตเตอร์นะครับว่ามาไปทำอะไรเก๋ๆกับเพื่อนมาหรือเปล่าบัตเตอร์ก็บอกว่าเขาทำไม่ลงนะครับเขาต้องกินนะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาจะอ่อนแอลงนะครับบัตเตอร์ก็ได้บอกนะครับว่าจนกว่าจะหยุดทำตัวแบบนี้นะครับห้ามออกจากห้องนี้นะครับพอบัตเตอร์ได้ยินนะครับบัตเตอร์ก็กระโดดลงมาแล้วก็วิ่งไปที่หน้าต่างนะครับแล้วก็สะดุดไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าเขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรนะครับแล้วก็กระโดดหนีไปนะครับแม่บัตเตอร์ก็ถามพ่อนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรานะพ่อบัตเตอร์ก็บอกนะครับว่าเขากลายเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกักบริเวณเขาได้แล้วแล้วก็ทำสีหน้าช็อกนะครับตัดมาที่พวก God Kid นะครับที่ไปกินกาแฟอยู่ที่ร้านประจำนะครับคนที่มาเสิร์ฟกาแฟนะครับก็บ่นนะครับบอกว่าพวกเธอนี่มาสั่งกาแฟ refill แก้วเดียวแล้วก็นั่งกินทั้งวันทั้งคืนเลยนะแถมตอนนี้พวก God Kid เพื่อนของพวกเธอก็มาด้วยนะพวก God Kid ก็บอกนะครับว่าพวกนั้นไม่ใช่เพื่อนผมมันไม่ใช่ God มันเป็นแวมไพร์พนักงานเสิร์ฟก็บอกว่ามันดูเหมือนกันหมดนั่นแหละสำหรับเธอคือคราวนี้สลับบ้างนะครับเขาไม่ได้มองเป็นแวมไพร์แล้วนะครับเขามองเป็น God นั่นแหละครับแต่คราวนี้เขามองแวมไพร์เป็น God แทนนะครับพีทนะครับก็บอกว่า ทุกอย่างจบแล้วนะครับเหมือนเขาจะท้อแท้มากนะครับไม่ว่าจะทำยังไงพวกนี้แม่งก็ยังมีอยู่เยอะแยะตลอดสุดท้ายพวกเราก็แพ้โดนพวกมันกระทืบซะเละระหว่างนั้นนะครับบัตเตอร์ก็กระโดดเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าเขาสามารถพาไปสถานที่ที่ทุกคนเปลี่ยนเป็นแวมไพร์ได้นะหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ห้างนะครับบัตเตอร์พามาที่ร้าน Hot Topic นะครับคือร้านที่บัตเตอร์มาซื้อเสื้อตอนแรกนะครับพีทก็ได้คุยกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ได้บอกว่ายังไงร้านนี้มันก็ต้องมาเปิดใหม่อยู่ดีนะครับเฮนเรียนะครับก็ได้บอกว่าเราต้องทำสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะครับเพื่อทั้งสี่คนนะครับก็เข้าไปเผาร้านแม่งเลยครับคือแม่งทั้งสี่คนนี้แม่งโคตรโหดเลยครับแล้วก็มีเพลง Burn It Down Hot Topic นะครับเป็นเพลงที่นักพากย์ร้องเองนะครับก็กวนตีนดีนะครับไม่รู้มีสาขาในไทยไหมนะครับร้านนี้หลังจากนั้นนะครับบัตเตอร์ก็กลับมาบ้านนะครับแล้วก็บอกว่าเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับพ่อแม่ก็บอกว่าดีใจนะที่บัตเตอร์กลับมาบ้านพ่อบัตเตอร์ก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกว่าทำไมในกาแฟพ่อมีข้าวอยู่ด้วยวะแล้วก็บอกว่าบัตเตอร์โดนกักบริเวณนะครับทำให้บัตเตอร์นะครับทำหน้าเซ็งเลยนะครับระหว่างที่เดินขึ้นห้องไปนะครับพ่อบัตเตอร์ก็บอกแม่บัตเตอร์นะครับว่าแผนนี้ใช้ได้ผลนะครับเราทำให้ลูกของเรากลับมาโดนกักบริเวณได้อีกครั้งหนึ่งแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าพ่อบัตเตอร์ตั้งใจเอาข้าวไปใส่ไว้ในกาแฟเองหรือเปล่านะครับเพื่อให้บัตเตอร์โดนกักบริเวณนะครับตัดมาที่วันใหม่นะครับพวก God Kid ได้เรียกเด็กๆทุกคนมารวมกันนะครับแล้วก็ได้ปราศรัยนะครับบอกว่าวันนี้เขาจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง God กับแวมไพร์นะครับเขาได้บอกไว้นะครับถ้าคุณเกลียดแสงแดดเกลียดชีวิตแล้วก็ดูดบุหรี่กินกาแฟนะครับคุณคือ God Kid แต่ว่าถ้าคุณสนุกกับการใส่เสื้อดำแล้วก็ติดของแวววาวไว้ที่แก้มแล้วก็เชื่อเรื่องคุณไสยที่ทำให้สุขภาพคุณแย่ลงถ้าอย่างนั้นคุณก็เป็นแค่แวมไพร์โง่ที่หลงผิดนั่นก็เพราะใครที่เชื่อว่าแวมไพร์มีอยู่จริงแม่งโคตรปัญญาของโคตรปัญญาอ่อนเลยหลังจากนั้นคนก็ตบมือให้นะครับแล้วไมเคิลก็ fuck you ใส่ทุกคนนะครับแล้วก็บอกว่าไปตายซะพวกมึงทุกคนเลยคนก็ยิ่งตบมือให้นะครับเหมือนจะยิ่งชอบนะครับแล้วก็จบแล้วนะครับเนื้อหาในตอนนี้ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาในตอนนี้ก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับก็ไม่อยากให้วิดีโอนานเกินไปนะครับเจอกันวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.